คาแรกเตอร์คิ้วต่ำเนี่ย เกิดขึ้นตอนไหน
เกิดขึ้นตอนที่เริ่มมีคนก๊อปเพจ
ฮะ
คือยุคแรกพอเพจมันดังขึ้นมาใช่ไหมครับพี่อาร์ม
อา
มันก็เริ่มเขาเรียกว่าเริ่มมีภาพคำคมแบบนี้เยอะขึ้น เริ่มมีคน save รูปเราไปเยอะขึ้น
อา
ตอนนั้นไม่มีโลโก้เลยพี่อาร์มแล้วก็มีคนมาบอกว่าเฮ้ยปั๊มงานมันเริ่มเป็นไวรัลแล้วนะมันเริ่มมีคน
เออ
save รูปเราไป
หรือเอาไปวาดใหม่ด้วย quote ของเรา quote ของเราใช่ไหม
ใช่อะไรเงี้ยมีโลโก้หน่อยไหม
อา
มี character หน่อยไหมก็เริ่มวาดตัวการ์ตูนคนคิ้วต่ำขึ้นมาคือยุคแรกๆอ่ะยังเป็นรูปคนอยู่
อา อา
แต่หัวโล้นๆหรือว่าเป็นผอมๆเหมือนไส้กรอกอะพี่อาร์ม
เอาผมบางๆหน่อย
ผมบางๆอย่างเงี้ยแล้วก็แบบมีคิ้วอยู่ยังมีนิ้วอยู่ แล้วก็คิ้วต่ำมันค่อยๆถูกพัฒนาจากตรงนั้นนะครับมาถึงทุกวันนี้
อา ค่อยๆให้มันเขาเรียกว่าอะไรนะลดทอน
ลดทอน
สิ่งที่มันไม่จำเป็นออกไป
ใช่ครับผม
กลายเป็น character ถึงทุกวันนี้
ถึงทุกวันนี้
อ
ก็ขี้เกียจวาดด้วยแหละพี่มัน
ื ม <laughs>
<laughs> คือคนจะถามว่าเฮ้ย inspiration ของตัวการ์ตูนที่กลมๆคืออะไรแล้วบอกว่าเราขี้เกียจวาดอะ ขี้เกียจวาดเยอะ